ธารน้ำแข็งภูเขากำลังละลายเร็วขึ้น สอง เท่า ปีเดียวสูญเสียน้ำแข็งไปกว่า หกแสน ล้านตัน แล้วนี่จะทำให้กรุงเทพเสี่ยงจมใต้บาดาลเร็วขึ้นไหม การศึกษาครั้งสำคัญตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบันชี้ให้เห็นว่าธารน้ำแข็งภูเขาได้ละลายจนน้ำแข็งหายไปแล้วกว่า เจ็ด ล้านล้านตัน โดยจุดที่ละลายเร็วที่สุดคือเทือกเขาแอลป์และ阿拉สกา ปัญหาคืออัตราการละลายของธารน้ำแข็งภูเขาเร็วขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบเอ็ด ธารน้ำแข็งภูเขาหดตัวลง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านตันต่อปี แต่พอเข้าสู่ช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อัตราการหดตัวเพิ่มเป็น สามแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านตันต่อปี และในช่วงไม่กี่ปีมานี้สถานการณ์ยิ่งน่าเป็นห่วง เพราะตอนนี้โลกสูญเสียน้ำแข็งบนธารภูเขาน้ำแข็งมากถึง หกแสนสี่พัน ล้านตันต่อปี น้ำแข็งที่หายไปไม่เพียงแต่สะท้อนวิกฤตโลกที่เดือดอย่างหนักหน่วง แต่มันก็เปลี่ยนสภาพภูมิประเทศโลกไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นในยุโรปตอนกลาง ที่ตอนนี้สภาพธารน้ำแข็งได้หายไปแล้วกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพัน แล้วการละลายของธารน้ำแข็งส่งผลกระทบมากแค่ไหน ต้องอธิบายว่าเมื่อธารน้ำแข็งละลาย ก็จะทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ที่สำคัญการละลายของน้ำแข็งบนธารน้ำแข็งภูเขามีส่วนทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นมากกว่าการละลายของน้ำแข็งในกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกาเสียอีก และกรุงเทพรวมถึงประเทศไทยเองก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อน้ำทะเลหนุนสูง จนเมืองอาจจมบาดาลได้นั่นเอง